ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเต็มๆนะคะ ทุกคนสามารถกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกันได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราค่ะ กดเลยกดเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเอ๋ยนะคะ ที่ช่อง Enjoy Go ช่องท่องเที่ยวของคนรักการท่องเที่ยวจ้า นี่วันนี้นะคะ เราก็จะเปิดกันแบบว่าแปลกที่นิดนึงนะคะ ซึ่งเราไม่ได้มาแบบว่าเดินทางกันแบบทางบกนะก๊อฟเนาะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ทางบก
เครื่องบินอากาศ
แต่วันนี้เราจะเดินทางกันแบบว่าไปขึ้นเครื่องนั่งเครื่องกันไปนะคะ แต่คลิปนี้นะคะเราไม่ได้พาทุกคนไปกางเต็นท์อะไรแต่อย่างใด แต่ว่าเราจะพาทุกคนนะคะ ไปรีแลกซ์ไปผ่อนคลายกันนะก๊อฟเนาะ
ใช่เราก็ต้องพักผ่อนกันบ้าง
เราก็ตอนนี้นะคะทริปนี้เราจะไปไหน
ไปภูเก็ตครับผม
ทริปนี้เราจะไปภูเก็ตก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆดำน้ำอะไรอย่างงี้เนาะ
ก็ทริปนี้จะเป็นทริป3วัน2คืนครับ ก็มาดูกันว่า3วัน2คืนเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับ
ใช่เราจะไปทำอะไรกันบ้างที่ภูเก็ตเนาะ
ใช่
แต่ก็คงแบบว่าไม่ได้แบบมี
ก่อนที่เขาจะรับชาวต่างชาติครับเราต้องชิงไปก่อนครับเอ๋ย
จิต ก็อาจจะไม่ได้แบบมีกิจกรรมอะไรที่แบบว่าเยอะแยะมากมายหรอกเนาะแต่ก็คือมันก็เหมือนเป็นทริปท่องแบบเหมือนไปพักผ่อนของเราอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีบ้างที่แบบว่าไปอะไรเงี้ยตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันประมาณ
พักผ่อน เดินทางขึ้นเครื่องประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ใช่ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ถึงนู่นก็สักประมาณ
เกือบบ่ายสาม
เกือบบ่ายสามกว่าจะได้เข้าเช็คอินก็เขาก็คงเกือบเย็นนะทุกคนก็เดี๋ยวยังไงไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะ
ใช่ๆ
feel ภูเก็ตตอนนี้ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ามันสวยมาก
ใช่ๆๆเย้ๆ
ใช่เพราะว่าแบบหลังจากที่แบบเจอโควิดไปอะไรไปเนาะมันก็
ใช่ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ธรรมชาติ ใช่ธรรมชาติมันก็กลับมาแบบฟื้นฟูมาแบบดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราอยากไปเห็นน้ำทะเลแบบใสๆอ่ะ
อืม ใช่
<chuckles> โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าถึงแล้วยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เอ๋ยก็ได้เดินทางมาถึงที่ภูเก็ตแล้ว นอกจากถึงที่ภูเก็ตแล้วเราก็ถึงที่พักเราแล้วเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าตอนถึงสนามบินมันฉุกละหุกมากเดินปุ๊บขึ้นปั๊บถึงปุ๊บปั๊บเลย
ใช่ ปุบปับปุบปับปุบปับทุกอย่างเลยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้องพักแล้วนะคะ ห้องพักเอ้ยที่พักของเราชื่อว่าอะไรนะก๊อฟ
Novotel
Novotel เนาะก็นี่นะคะ ในห้องก็จะเป็นแบบประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้เลยทุกคน เปิดเข้ามามันก็จะมีแบบเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ มีกระจกมีที่นั่งแบบเหมือนแต่งตัวให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำก็จะมีอ่างมีโน่นนี่นั่นไปแล้วก็เฮ้ย
ห้องน้
แล้วก็ ทำไมต้องมีไอ้นี่ด้วยอะ
ำอะไรเหรอ
โทรศัพท์อะ
เวลาเราเข้าห้องน้ำเราอยากกินอะไรเราก็โทรสั่งขึ้นมากินเลย
ได้เหรอ เออแปลกว่ะ เราก็ไม่รู้อะเนาะ
อืม
อันที่นี้นะคะมันพอเข้ามาอีกโซนหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นโซนที่แบบว่านี่ที่นอนของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงเดี่ยว ก็จะมีเตียงเสริมให้ แล้วก็จะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าที่แบบนั่งอะไรอย่างนี้หุยเตียงนุ่มมาก
อืม
ก็จะเป็นแบบว่าที่แบบว่าไว้นั่งอ่านหนังสือเขียนนู่นนี่นั่นไป แล้วก็จะเป็นทีวีให้ดู แล้วก็ที่นี่มีระเบียงด้วยทุกคน นี่เธอเปิดให้ดู
วิวเขาเลยครับ
วิวเขา
ไม่ใช่วิวเรา
นั่นไง มาแล้ว ต้องไม่พลาด
โอ้สระว่ายน้ำอยู่ด้านบนเลย
ไหน
นั่นน่ะออกไปดิ
ทำไมมันฝืด นี่เฮ้ยตอนแรกดูเหมือนมันเล็กๆนะแต่มันก็ไม่เล็กขนาดถึงแบบว่ามันก็ได้อยู่นะแบบว่าพอแบบเอาบรรยากาศนะคะ
อืม ไม่เล็กอ่ะ
แล้วก็จะมีสระน้ำอยู่ตรงนู้น น่าสน สวยอยู่นะ
อืม
ก็เดี๋ยว ยังไม่รู้ว่าต่อไปนี้เราจะทำอะไร แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราไปทำอะไรหรือมีกิจกรรมอะไรนะคะ เรา
จะอัปเดต
ก็ใช่เราก็จะถ่ายให้ดู
ตลอดตลอด
เฮ้ยมีน้ำอะไรไหลตรงนี้ด้วย
น้ำจากเขาไง
หรอ
อืม
ก็เดี๋ยวถ้าไปไหนหรือจะทำอะไรนะคะ ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าที่ภูเก็ตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วว่าเหมือนหมดไป1วันแล้วทุกคนตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณ เกือบ5 โมงแล้วอะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนได้บ้างนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปแบบ เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดอะไรอย่างงี้พักผ่อนให้แบบ อิ่มหนำสำราญกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกทีละกัน สวัสดีเช้าวันที่2ของการอยู่ภูเก็ตนะคะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเรากำลังเตรียมตัวที่จะไปดำน้ำกัน อันนี้ก็จะ
ออกเกาะออกเกาะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทริปเล็กๆนะคะ ที่เราจะ
ไม่เล็กหรอกทั้งวันอะ
<laughs> ได้ไปกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะไหวได้ขนาดไหนก็อ่ะลองดู อันนี้ก็กำลังเก็บเสื้อผ้านะคะเผื่อได้แบบไปเปลี่ยนถ่ายรูปไอ้ดำน้ำมันไม่ได้ซีเรียสเลยนะ <laughs> เพราะเราว่ายน้ำไม่เป็นไงเราก็เลยแบบว่าก็ดำแหละก็ว่ายแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ชุดอย่างอื่นนะเราต้องพร้อมนะจ๊ะ พร้อมที่จะไปถ่ายรูปโอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้เอ๋ยขอเก็บของก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าถึงอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันค่ะบาย ฮัลโหลทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเอ๋ยก็ได้มาอยู่ที่อ่าวมายาแล้วนะคะนี่ก็สภาพเป็นแบบนี้คือน้ำใสมากทุกคนอยากจะบอกแต่ว่าตอนนี้นะคะอ่าวมายาก็คือเขาไม่ได้ให้เข้านะคะก็เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอีกเกาะหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยลงเล่นน้ำดำน้ำกันเดี๋ยวเอ๋ยถ่ายเอาให้ดูแล้วกันนะคะว่าตอนนี้อ่าวมายาเป็นยังไงบ้างไป เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงเกาะปิเละลากูนกันแล้วนะคะโหอยากจะบอกว่าน้ำใสมากใสแบบที่เอ๋ยแบบถ่ายให้ดูเลยทุกคนมันแบบใสกระจกเลยอะแล้วก็เห็นเป็นแบบดำๆดำๆนั่นก็คือปะการังนะคะ ทุกคนอันนี้คือแบบเก็บข้อมูลอย่างดี อันนี้พูดตรงๆว่าอย่างดี เพราะว่าเราถามไกด์ตลอดทาง <laughs> ก็เดี๋ยวอันนี้เอ๋ยจะไปลงเรือหางยาวนะคะ เพื่อที่จะไปล่องเรือถ่ายรูปกันบนหัวเขาเรียกว่าอะไรหัวเรือใช่ไหมก๊อฟ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปดำน้ำอีกเกาะหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเกาะเนี้ยก็คือสามารถเล่นน้ำได้นะคะ แต่ว่าพี่ไกด์เขาแนะนำว่าเดี๋ยวไปเล่นอีกเกาะหนึ่งใช่เพราะว่าเกาะนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าน้ำมันใสอะไรอย่างนี้โอเค
ไปเล่นอีกจุดหนึ่งดีกว่า
เดี๋ยวเราลงเรือหางยาวไปล่องเรือถ่ายรูปกันดีกว่า เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ลงมาข้างล่างกันแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นแบบแวะถ่ายรูปเล่นอะไรเบาๆนะคะ ก็ เฮ้ยแต่
ได้ประมาณ1,000รูปแล้ว
น้ำสวยมากดูดิคือแบบ
อืม
เมื่อกี้เห็นปลาตัวหนึ่งตัวน้อยๆคือแบบสีเหมือนทรายหาดทรายทรายหาดพูดอะไรวะเนี่ย สวยมาก จริง น่าเล่นเดี๋ยวเราขึ้นเรือไปดีกว่าค่ะเดี๋ยวขอจะพาไปอีกที่ที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าเกาะไผ่ใช่ไหมก๊อฟจะ
ใช่ ยังพีพีก่อน
เอาเหรอ
กอไผ่กอสุดท้าย
นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสวยสักแค่ไหนแต่คือดูดิด้านหลัง คือน้ำสวยมา
โอ้ย
ก
ทรายอย่างละเอียดนะเอ๋ย
ไป ขึ้นเรือกันค่ะ โอ้ย ทุกคนคะเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ขึ้นเกาะมาเพื่อที่เราจะแบบ แวะกินข้าวนะคะ เพื่อพอดีเขาเปลี่ยนแผนนิดนึง ตอนแรกว่าจะไปดำน้ำใช่ไหมดำน้ำก่อนแล้วค่อยมากินข้าวแต่ทีนี้เฮ้ยเดี๋ยวคน
กินข้าวเสร็จเราก็ต้องเล่นของหวาน
เดี๋ยว เดี๋ยวคนเยอะเราก็เลยต้องมาจัดกับข้าวกินข้าวกันก่อนนะคะ และนี่มันก็มีตลาดเล็กๆให้เราเดินนะทุกคน อันนี้ก็บอกว่าเป็นเกาะบนเกาะพีพีหรอ
ถนนคนเดิน เกาะพีพีครับผม
นี่แล้วเรากินข้าวเสร็จแล้วก็มากินของหวานทุกคนร้านนี้เด็ดมาก
ใช่
นี่แล้วก็มีโรตีแล้วมี วิปครีมอร่อยไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูกันว่า ตรงนี้มีอะไรบ้างไป เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เอ๋ยก็มาอยู่ที่เกาะไผ่แล้วเอ๋ยกำลังจะไปดำน้ำกันนะคะก็สภาพตอนนี้อาจจะแบบดูแบบว่าอูอีบูบีนิดนึงนะคะ เสียงเพราะว่าก๊อฟไม่ต้องไอ้นี่
ทำไมอ่ะ
เอาให้มันดี
ก็นี่แหละดีที่สุดแล้ว
ๆมันไม่ได้ดูความไอ้นี่ของก๊อฟ ตอนนี้นะคะก็คือแบบว่าเหมือนฝนมันจะตกนะทุกคนมันก็ครึมๆอยู่เดี๋ยวเอ๋ยขอตัวลงน้ำก่อนแล้วกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ดำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะมาพักกันที่บนเกาะไผ่นะคะ ก็พักอยู่ประมาณ 20 นาทีได้มั้ง แต่ตอนนี้คือฝนตกทุกคนถ้ามอง
ทะเลในวันที่ฝนตก
คือแบบหนาวสั่นไปหมดแล้วอะ แต่แบบ หุยเสียดายเนาะถ้าแบบว่าแดดออกอะคือตรงเนี้ยมันสวยมาก
อืม ใช่
โอ้ยหาดทรายก็สวย
หาดทรายอย่างละเอียดเลยนะเอ๋ย
น้ำทะเลก็ใสใช่
อืมฝนมาดันตกซะได้นะ
แต่ว่า เมื่อกี้แบบลมขึ้น
หุยอุทยานเอ๋ย มีตาปั๊มไหมเนี่ย
<laughs> ถึงมีก็ไม่ได้เอามา คลื่นลมแรงมากทุกคนเมื่อกี้คือแล้วว่าแบบดำน้ำแล้วแบบ
เออ
ไอเนี้ยต้องรีบขึ้นเลยแล้วแบบเรือแบบมันโคลงเคงแล้วคว้าวว้าวว้าว
อืม
ไม่ไหวเวียนหัว
เวียนหัวเลยอ่ะ
ต้องพกยาดมแล้วตอนเนี้ยไม่ไหวโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งพักตรงศาลากันก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกอยู่เดี๋ยวก็
ใช่ใช่
ถ้าลมมันขึ้นลมมันแบบเบาลงหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะออกเรือกลับไปที่ที่พักกันค่ะ
โอเค
อะไรเหรอจ้าลูก